มีลมหายใจ แต่เหมือนตายทั้งเป็น อายกระเด็นตกทางหักน้อง
เดี๋ยววันนี้จะพามาดู COMSON เอส คิว แปด ครับ COMSON เอส คิว แปด คืออะไร ปกติพวกเราก็จะคุ้นเคยกับ ซีเควนซ์ที่ นำเข้าจากจีนนะครับ ใน COMSON เอส คิว แปด ตัวนี้ก็คือผลิตในไทย ทั้งหมดเลยนะครับ COMSON เอส คิว แปด เปิดให้ดูครับ ส่วนประกอบก็จะมี เบรกเกอร์ หกจุดสาม แอมป์ครับ แล้วก็จอแสดงผลสี่ สี่ step มีบอกโวลต์ บอกแอมป์ บอกวัตต์ บอกเฮิร์ตซ์ครับ การทำงานก็คือ สับเบรกเกอร์ขึ้น ก็จะมีปุ่มกดตัวนี้ ดูนะครับ คือเปิดไฟทีละช่องของปลั๊กครับ เบรกเกอร์ตัวนี้ก็เวลาปิดเขาก็จะดับไปทีละช่องครับ
บ่เคยแคร์กันเลยจักแนว อายมันเก่าแม่นบ่ คนใหม่สิรอที่แล้วเคยเว้าง่ายปากเหนียวแฮงคนเบิดใจ
ไปดูด้านในกันครับ ข้างในก็จะประกอบด้วย ตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นก็คือจะมีฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์ใช้กรองไฟก่อนที่ไฟออกจะออกจาก จากปลั๊กด้านหลังนะครับ ปลั๊กด้านหลังข้างหลังก็จะมีให้แปดช่อง ลูกปลั๊กตัวนี้เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ ไม่มีทางติดไฟนะครับ สายไฟที่ให้ไปก็คือ สายไฟเบอร์สี่ครับ เป็นสายทองแดงแท้ สายไฟ สามจุดสี่ สามคูณสี่ นะครับสายไฟ สามคูณสี่ ดูด้านในก็จะประมาณนี้ครับ มีฟิลเตอร์กรองไฟให้ มี ยู เอส บี ชาร์จ ห้าโวลต์ ดี ซี สองพอร์ต เป็น สินค้าที่ผลิตในประเทศไทยทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่จีนนะครับ รับประกันคุณภาพได้ว่า คุ้มค่าแน่นอนครับ ก็อุปกรณ์ที่ให้ไปก็ เลือกคัดแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยครับ เอส คิว แปด ซีเควนซ์ Thai by Comson ครับ เอส คิว แปด ครับ ซีเควนซ์ Thai by Comson
โชคดีเด้อเจ้าแฟนเก่าผู้สาวของอาย หักกันหลายๆในวันที่เจ้าแต่งดอง เหมาะสมกันคัก ไทยบ้านพากันสายองอายเฮ็ดได้แค่จอบซอง น้องนั้นบ่ได้ เชิญลืมโลดเด้อเจ้าฮักเฮาที่เคยพลำพลอดหอยหักที่เคยได้ กอดมื้อนี้อายกอดบ่ถึง เสียงจากเฮือนงานเขาว่าหอมแก้มกันเบิ่งสดเหล่าเบิดจนกายเคิง เจ็บถึงหัวใจบักอาย มีแห้งเด้อเจ้า ไปเป็นเมียเขามือนี้ มือสั่นวันดีเขาสิเอาเศร้าลงลุม เฮ็ดหยังบ่ได้ ห้องให้ฟุ่มไฟ เมาจุ่มเตียงนอนและหมอนนุ่มๆเอาให้คุ้มโลดเด้อเจ้าบ่าวโชคดีเด้อเจ้า แฟนเก่าผู้สาวของอาย หักกัน หลายๆให้สมที่น้องเลือกเขา สู้เขาบ่ได้ ยังบ่เจ็บปานใดนงเยาแต่ที่อายเจ็บหลายพันเท่า คือเจ้าบอกแค่หักอาย มีแห้งเด้อเจ้า ไปเป็นเมียเขามือนี้ มือสั่นวันดีเขาสิเอาเศร้าลงลุม เฮ็ดหยังบ่ได้ ห้องให้ฟุ่มไฟ เมาจุ่มเตียงนอนและหมอนนุ่มๆเอาให้คุ้มโลดเด้อเจ้าบ่าวโชคดีเด้อเจ้า แฟนเก่าผู้สาวของอาย หักกัน หลายๆให้สมที่น้องเลือกเขา สู้เขาบ่ได้ ยังบ่เจ็บปานใดนงเยาแต่ที่อายเจ็บหลายพันเท่า คือเจ้าบอกแค่หักอาย